จำนวนมากนะครับที่เดือดร้อนเกี่ยวกับอุทกภัยที่ผ่านมาใน 2-3 วันที่ผ่านมาเพราะท่าวังผาเนี่ยเป็นอำเภอที่ค่อนข้างที่อยู่บนเขาเรียกว่าลุ่มดอนที่เป็นภูเขานะครับมีภูเขาล้อมแต่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะอยู่เหมือนกับแอ่งกระทะนะครับเพราะฉะนั้นฝนตกแรงๆน้ำป่าไหลมาเนี่ย ก็จะเป็นเนี่ยทั้ง อำเภอท่าวังผาอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวอะไรทั้งหมดเนี่ยจะโดนหมดเลย วันนี้ผมนะครับในนามตัวแทนของ มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับโดยท่านประธานมูลที่ร่วมกตัญญู ท่านดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับได้ให้ผมนำทีมของอาสาสมัครร่วมกตัญญูจำนวน30 นายนะครับได้เข้ามาในพื้นที่ในจังหวัดน่านแล้วก็นำ ข้าวสารอาหารแห้งหรือ ถุงยังชีพนะครับมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอท่าวังผาจำนวน500ครัวเรือนนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็เราเห็นแล้วว่าหนึ่งสิ่งที่จำเป็นที่ตอนนี้จริงๆเราก็คืออาจจะเป็นปัจจัยนะครับแต่ณตอนนี้เราเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยแต่ท่านประธานก็บอกแล้วว่าไม่เป็นไรมีเท่าไหร่เราก็ให้แค่นั้นวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนในอำเภอท่าวังผาก็จะได้รับถุงยังชีพ1ถุงนะครับแล้วก็น้ำดื่มนะครับแต่น้ำดื่มเนี่ยเราหากันแล้วนะทั่วในจังหวัดน่านก็มีได้ประมาณ250นะครับ250ครัวเรือนเพราะนั้นอีก250ครัวเรือนก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเราก็ไม่ได้เตรียมเพราะคิดว่าที่นี่จะมีที่นี่จะมีแต่ปรากฏว่า โดนกระจายออกไปกับหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของ ในหน่วยที่ในพื้นที่ ครับพี่น้องทหารนะครับที่อยู่ ตำรวจอะไรนะครับคือ เอาซื้อไปเพื่อไปแจกกับพี่น้องประชาชนเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้250ครัวเรือนนะครับแล้วก็พี่น้องก็จะได้รับ เงินเยียวยานะครับครอบครัวละ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับวันนี้เราก็ต้องประมาณนี้ปกติแล้วก็จำนวน 1,000 นะครับแต่ณตอนนี้เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมามากมายก็ได้หาได้แค่นี้นะครับ เพราะท่านประธานบอกไม่เป็นไรนะครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับก็ประมาณ500ครอบครัววันนี้นะครับโอเคนะวันนี้ที่ผม อยากจะชี้แจงนะครับว่าเรายังอยู่ที่นี่แต่เรื่องที่สำคัญที่ผมขอจะบอกว่าหนึ่ง วันที่28นะครับกรกฎาคมนี้นะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ ต้องของดเรื่องเกี่ยวกับ คอนเสิร์ตนะครับของ Topline Music ทั้งหมดนะครับ ต้องของงดนะครับเรื่องคอนเสิร์ตของ Top Line Music ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราคิดว่าเราควรจะให้กำลังใจนะครับทหารที่อยู่ชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีจันทบุรีจังหวัดตราด สระแก้วนะครับที่กำลังเผชิญอยู่กับปัญหาเรื่อง ข้อพิพาทอะไรต่างๆนะครับการเรียกร้อง สิ่งต่างๆของทั้งสองประเทศระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตนะครับหลายหลายรายแล้วก็ยังมี ยังไม่สงบนะครับยังไม่สงบเพราะนั้นผมเห็นแล้วว่าหนึ่งถ้าเราจะมาจัดงานรื่นเริงถึงแม้ว่าจะเป็นงานเฉลิมพระชนมพรรษาอะไรก็แล้วแต่ผมก็คิดว่า เรายังไม่ควรที่จะจัดดีกว่านะครับแต่ เรื่องการมอบถุงยังชีพพร้อมเงินอีก500 บาทให้กับพี่น้องแท็กซี่ยังเหมือนเดิม นะครับไม่ได้งดนะครับยังเหมือนเดิมอันนี้เราถือว่าเราให้เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องนะครับที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับการบริการเรื่องแท็กซี่ นะครับแล้วก็ยังมีโรงทานเหมือนเดิมนะครับเรามีโรงทานเลี้ยงตั้งแต่เช้ายันตั้งถึงเย็นถึงค่ำ ยังมีเหมือนเดิมนะครับแต่ของงดเรื่องการ สนุกสนานรื่นเริงเกี่ยวกับการใช้คอนเสิร์ตนะครับต้องขอ กราบอภัยนะครับ ศิลปินนะครับที่ตั้งใจจะมาช่วยผมจริงๆนะครับหลายๆท่านที่จะมากันนะครับแต่ตอนนี้ด้วยความที่ สถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับเราก็เข้าใจนะครับเฮียทวีชัยเจรณะเอี่ยมอุดมเจ้าของท็อปไลน์มิวสิกก็เข้าใจก็ปรึกษากันแล้วว่าเราไม่ควรที่จะจัดงาน เป็นคอนเสิร์ตแบบอย่างนี้นะครับเพราะว่าพี่น้องทหารหาญนะครับเรามีอีกหลายหน่วยงานหลายทั้งทัพเรืออากาศบกยังอยู่ยังทิ้งเขาเรียกว่าตึงเครียดนะครับอยู่ใน ตะเข็บชายแดนเพราะนั้นเราให้กำลังใจพี่น้องทหารหาญให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณจังหวัดที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะครับตึงเครียดกันอยู่แล้วพี่น้องประชาชนหลายคนก็ต้องการกำลังใจต้องการ สิ่งต่างๆนะเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับต้องการอาหารน้ำดื่มนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะช่วยกันตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นต้องขอ โทษด้วยครับเป็นแฟนคลับของคุณแอนอรดีก็ดีแฟนคลับของ วาเลนไทน์ก็ดีแฟนคลับของคุณบัวผันก็ดีนะครับหรือน้องผิงผิงน้อง สปายนะครับที่จะไปร้องเพลงคุณเอกชัยศรีวิชัยและหลายท่านครับที่เป็นอยากจะไปต้องขอโทษนะครับเดี๋ยวเราค่อยอาจจะจัดดูอาจจะดูว่าวันที่12 สิงหานะครับเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างถ้าสงบลมเย็นแล้วอะไรแล้วค่อยว่ากันอีกทีต้องขอกราบขอโทษนะครับทุกท่าน ที่เราวางแผนเราเตรียมงานไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้27นะฮะจะมีการลงเวทีอันนั้นแต่นี้เรางดไปแล้วแต่พี่น้องแท็กซี่นะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับหรือบริเวณตรงนั้นมาได้เลยครับเราจะ มาตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่มของคืนวันที่27ได้ครับเดี๋ยวเราปลอดให้เข้าเลยครับตอนนี้ยิ่งไม่มีเวทีตั้งนี้โอ้โหเข้าไปได้เยอะเลยครับพื้นที่ว่าง มากมายครับขอเชิญพี่น้องแท็กซี่นะครับรับถุงยังชีพรับปัจจัยอีก500 บาทแล้วก็ใครที่จะรับประทานอาหารในบริเวณนั้นก็เข้ามาได้เลยนะครับพี่น้องแท็กซี่ก็เสร็จก็ประมาณไม่เกิน9 โมงหรือ 10 โมงนะครับพี่น้องประชาชนที่อยากจะเข้าไปรับประทานอาหารฟรีนะครับผมจะผัดกะเพรานะครับแล้วก็มีผัดไทยของมูลนิธิกตัญญูนะครับเช้าก็จะมีปลาตั้งโก นะครับแล้วก็มีน้ำเต้าหู้ของมูลนิธิกตัญญูนะครับเพราะนั้นเราก็บริการเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับไม่มีจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตครับก็ อาจจะชี้แจงประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะมอบถุงยังชีพกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่อีก500 ชุดนะครับเดี๋ยวเราก็จะไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศกันโอเคขอบคุณครับ
เป็นการออกมายืนยัน จากคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับจากกรณีกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 นะครับซึ่งกำหนดการเดิมไว้เนี่ย นอกจากจะมอบถุงยังชีพนะครับจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับแล้วก็ มอบปัจจัยนะครับ500นะครับให้กับคนขับแท็กซี่นะครับกำหนดเดิมเนี่ย ก็จะมี การจัด คอนเสิร์ตนะครับของ Top Line Music นะครับในช่วงเย็น คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ยืนยันแล้วนะครับว่าขอยกเลิกคอนเสิร์ตช่วงเย็น นะครับ
บอกขนมอย่าเพิ่งเอาลง
เพราะฉะนั้น
เพราะว่าเดี๋ยวดูเด็กก่อน
ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ
อ๋อหลบฝนได้